เมื่อมีคนจมน้ำเราต้องจับชีพจรดูก่อนถ้าชีพจรยังเต้นอยู่เราควรต้องทำการ CPR
ชีพจรไม่เต้นแล้ว
ให้ตบไหล่เขาและเรียกชื่อเขาว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
คุณ เรียน
ถ้าเรียกชื่อเขาแล้วเขาไม่มีสติให้เรียก1669
เดี๋ยว มีคนจมน้ำช่วยด้วยช่วยด้วยเขาไม่มีสติแล้วช่วยโทรเรียก1669หน่อย ฮัลโหลค่ะมีคนจมน้ำ
ระหว่างรอรถ1669เราต้องทำ CPR รอ ทำ CPR 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาที ถ้ายังไม่ได้สติให้ทำการผายปอด ถ้าได้สติแล้วให้จัดท่านอนระหว่างรอรถ1669พวกเรา
พวกเราขอขอบ
ขอขอบคุณครับ